สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาท่านมาที่ตลาดศรีมงคล ตลาดชุมชนของคนระยองเป็นตลาดใหม่ ที่เป็นมิติใหม่ของคนระยองโดยแท้นะครับ อยู่ที่ถนนสุขุมวิท ถนนสุขุมวิทนี่คือสายที่ไปอำเภอแกลง ก็อยู่ตรง บ้านเอื้ออาทรนะครับเลยบ้านเอื้ออาทรตะพงมาประมาณ300 เมตรนะฮะ ที่ผมจะพามาพบกับความอร่อยโซนที่สำคัญก็คือในส่วนของทางอาหารอีสานนะครับ อาหารอีสานวันนี้ตลาดศรีมงคลของเรานำเสนอ ในส่วนของบ้านเอื้ออาทรเอ้ยไม่ใช่สิบ้านเอื้อทรัพย์นะฮะอ้าวโซน เขาเรียกว่าบ้านเอื้อทรัพย์ที่เป็นร้านลาบอีสานนะครับที่มีความ เขาเรียกครบวงจรในอาหารอีสานต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลาบไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะฮะไม่ว่าจะเป็น ก้อยขมก้อยแซ่บอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ ที่ร้าน บ้านเอื้อทรัพย์นะฮะตอนนี้บ้านเอื้อทรัพย์นี่จะเห็นได้เลยว่าการบริการนี่ทุกอย่างนะครับแม่ค้านะฮะก็เราจะเน้นความทันสมัยแล้วก็เน้นความสะอาดเป็นหลักนะครับ แล้วก็รสชาติปรุงแต่งมากมายเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็น นี่เป็นก้อยขมต้มขมต้มแซ่บอะไรต่างๆ มากมายนะฮะแล้วตอนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวมาให้มาชมตัวนี้ดีกว่านะครับสำหรับ ร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์นะฮะตรงนี้ฮะตรงนี้เราจะมีอาหารรสเด็ดนะครับ อันนี้จะเป็นพวก ยำนะฮะพวกอุปกรณ์เครื่องลาบทั้งหลายนะครับ พวกต้มแซ่บพวก ก้อยขมนะฮะตรงนี้ให้ท่านได้ชม ให้ท่านได้ดูว่าน่าทานขนาดไหนนะครับ มีโอกาสวันไหนถ้าท่านได้มาที่ตลาดศรีมงคลเนี่ยอยากจะทานอาหารอีสานให้มันมีรสชาติที่อร่อยอร่อยนะครับเรียกว่าแซ่บถึงใจของเขาเรียกว่าคออีสานเนี่ยทุกท่านอยากจะทานแบบประเภทต้มขมต้มแซ่บแบบนี้เป็นลาบเป็นก้อย ก็ต้องมาที่นี่เลยนะครับ บ้านเอื้อทรัพย์นะฮะอ่ะบ้านเอื้อทรัพย์ของเราครับนี่ลาบอีสานแล้วก็มีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีต้มขมมีต้มแซ่บแล้วก็มีอาหารอีสานต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่ตลาดศรีมงคลของเรานะ
คือตัวนี้จะเป็นผักสำหรับใส่อ่อมนะคะ จะมีชีลาว มีกวางตุ้งนะคะ มีมะเขือ แล้วก็มีผักกาดขาว ส่วนตัวนี้จะเป็นผักปรุงกะลาบนะคะ จะเป็นต้นหอมค่ะ คือล้างไว้แล้วอย่างดีนะคะ จะเป็นอย่างนี้เลยคือพร้อมจะรับทาน ผักทุกอย่างจะล้างด้วยน้ำเกลือหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีโหระพานะคะ เป็นพวก ชีไทย ชีฝรั่งค่ะ แล้วก็เป็นกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำก็จะล้างมาแบบนี้อย่างดีเลยค่ะ พร้อมก็คือแช่น้ำเกลือนะคะ
การจัดการโอ้โห
ค่ะ
สะอาดนี่
โอ้โหต้องยอมรับว่าสะอาดสะอ้านทุกอย่างมองดูน่าทานน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ และ
อันนี้เป็นเมนูเด็ดที่บอกไปนะครับ
กับข้าวเด็ดๆก็คือที่ลูกค้าชอบมากๆก็จะเป็นต้มแซ่บค่ะ
จะเป็นต้มแซ่บนะฮะต้มแซ่บ
ค่ะเป็นต้มแซ่บกระดูกหมูนะคะ
โอ้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมูที่ลูกค้าส่วนมากจะสั่งตลอดเลยใช่ไหมฮะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นลาบขมอ่อม
ร้าน บ้าน
จะมีพวกอ่อมอ่อมก็จะทำใหม่ๆค่ะ
อ่อม มีอ่อม ครับ
ถือค้างไว้ครับ
อ่อมทำเองโอ้รสชาติน่าทานมากเลย
นี่ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะชอบสั่งเป็นประจำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์
ก็จะเป็นอย่างนี้ บ้านเอื้อทรัพย์ค่ะ
บ้านเอื้อทรัพย์นะฮะ ก็จะมาพบกับเขาหรือว่ามาเจอความอร่อยตรงนี้ได้ที่ตลาดศรีมงคลแน่นอนทุกอย่าง
อืม ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้ว นอกจากจะมีเมนูเด็ดนะฮะคือเขาเรียกต้มแซ่บต้มขมแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีได้ข่าวว่ามีอะไรเด็ดๆอีกไหมฮะ
มีลาบเป็ดค่ะ
มีลาบเป็ดลาบเป็ด
ลาบเป็ดตัวนี้ค่ะ
ไหนฮะ อ๋อตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นลาบเป็ดที่ เราจะใช้เป็นส่วนผสม
อ่า
ในการใช้ยังไงฮะ
ตัวนี้ลาบเป็ดนะคะเป็ดจะทำมาจากการแล่
แล่ซะก่อน
ก็คือไล่เอาเนื้ออย่างเดียวค่ะไม่ผสมกระดูกแล้วก็เอาเนื้อเป็ดมาลอกมาหั่นมาซอยที่เขาบอกว่าเป็ด
ครับ อ๋อ อ๋อ
ถอดเสื้อนะคะ
อ๋อเป็ดถอดเสื้อจะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้เอง
เปิดถอดเสื้อค่ะ ก็คือเป็นลาบเป็ดเป็นเป็ดถอดเสื้อเป็นต้นตำรับของลาบยโสค่ะ
เอาเป็ดถอดเสื้อ โอ้
น้องเป็นคนยโส
ต้น อ๋อเป็นคนยโสนะฮะ
<laughs> ค่ะเป็นคนอีสานค่ะ
โอ้คนอีสานบ้านเฮาเนาะ
แล้วก็ยังค่ะ แล้วลาบเป็ดตัวนี้เนื้อเป็ดก็คือใส่เนื้อเป็ดล้วนๆเลยค่ะน้องหั่นเอา
เนี่ยเป็ด โอ้
จะหั่นเอาค่ะหั่นบางๆนะคะแล้วก็มารวนค่ะ
อ่า บางๆนะ ครับผม
แล้วพอลูกค้าสั่งก็จะมา
อ่า
warm ความร้อนอีกรอบแล้วก็ลาบ
อีกรอบอีก เพื่อความสะอาดเพื่อความอร่อยรสชาติกลมกล่อมแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะแล้วก็จะมี
นะครับยังไงก็แล้วแต่อ่ะ
ลาบหมูนะคะ
ตัวนี้ลาบหมูด้วย
แล้วก็จะเป็นน้ำตกหมูส่วนน้ำตกหมูน้องก็จะย่าง
อ๋อ
นะคะหมักเนื้อและย่างความนุ่มสุดยอด
ความนุ่มไม่ต้องพูดถึงเลยอร่อยทั้งนุ่มทั้งหอมทั้ง
ค่ะไม่ต้องพูดถึง คุณพี่ชิมได้เลย
เรียกว่าถูกปาก ลองชิมได้เลยนะ
ค่ะชิมได้เลยค่ะ
ชิมได้ ลองชิมสักนิดนึงนะ
ตัวนี้จะนุ่ม
จะนุ่มนะผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่คือ
ย่างแล้ว พอเราย่างมันจะได้กลิ่นถ่านไฟอะค่ะ ของบ้านๆ
เนื้อนุ่มหอมอร่อย
ก็คือเนื้อจะหมักหมักค่ะหมักแล้วค่อยมาย่างค่ะ
หมัก ครับผม
เนื้อจะไม่เหนียวจะทำให้เนื้อนุ่มมาก
ฮะนุ่มกลมกล่อม
ค่ะ
นุ่มนุ่มดีมากเลยแล้วจะไม่เหนียวคือสำคัญจะไม่เหนียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือปกติทั่วๆไปนี่เนื้อมันจะเหนียวนะแต่นี่ไม่เหนียวเลย
ใช่ค่ะ ไม่เหนียวค่ะ
นุ่มอร่อย
ใช
หอมเพราะว่าผ่านการหมักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
่ ค่ะ
อร่อยติดใจจะให้ตากล้องทานด้วย
<laughs>
เนี่ยฮะอร่อยมากเลยนะลองชิมขอบพระคุณมากเลยเนาะ
ค่ะ แล้วส่วนพริกข้าวคั่วน้องก็จะคั่วเองค่ะอย่างพริกนี่ค่ะ
เพิ่มเติมนิดนึงฮะ อ๋อ
ก็คือเราจะคั่วเองโขลกเองค่ะ
เราคั่วเองเลยนะอ๋อ
ไม่ปั่นนะคะจะคั่วแล้วโขลกค่ะ
ไม่ปั่น อันนี้ก็คือเราทำด้วยมือเราปั่นเราโขลกด้วยมือแต่ปั่นนี้เราจะไม่ปั่นแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเราใช้การคั่วการโขลก
มันจะช่วยชูรสชาติ
ชูรสชาติแล้วมันจะเข้ากันกลมกล่อม
ใช่ค่ะ
นะทั้งเผ็ดทั้งอร่อยว่างั้นทั้งแซ่บ
ใช่ค่ะ
ให้
<laughs>
อันนี้คือ ร้านของเราชื่อ
ร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์ค่ะ
ร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เป็นก็ถือว่าเป็นสุดยอดต้นตำรับอาหารอีสานที่ต้องบอกว่าอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลาบเป็ดนะฮะที่บอกเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็คือเมื่อกี้ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บนะคะกระดูกหมูอ่อน
กระดูกหมูอ่อน
แล้วก็มีลาบหมู
ลาบหมูด้วย
แล้วก็มีน้ำตกหมูน้ำตกเนื้อ
ครับผม
อ่อมหมูอ่อมเนื้อค่ะ
เยอะแยะเลย
<laughs> ค่ะ
ทุกเมนูเนาะเพราะถ้าคนอีสานหรือว่าไม่ใช่คนอีสานก็สามารถที่จะมาชิมได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ร้านของเรานะฮะ
ค่ะ
ร้านบ้านลาบเอื้อ
ร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์ค่ะ
ร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์นะฮะ ยังไงฮะนี่ขั้นตอน
แล้วก็ ชีจีนค่ะชีฝรั่งนะคะแล้วก็ต้นหัวหอมแดง
ครับ
แล้วก็จะใส่ ชีฝรั่งค่ะชีไทยค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ
ต้นหอมไปด้วย
ค่ะ
ฝรั่งผักชีไทย
คือผักมีสี่อย่างค่ะ
ที่
มีชีฝรั่ง มีหอม มีชีไทยค่ะ
อ๋อ ครับนี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็หลังจากนั้นแน่นอนเลยพริกป่นใช่ไหมฮะพริกขั่วแล้วก็ข้าวคั่ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ
โอ้ย
ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาแบบพิเศษค่ะ
สั่งแบบพิเศษเลยเนี่ยฮะเอาให้ดูหน้าตา
<laughs> เจ้าของตลาด
หน้าตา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 น่ากินมากเลยนะครับหน้าตาน่าทานมากนะฮะโอ้ไม่ต้องห่วงลูกค้าสั่งโดยเฉพาะเลยนะครับเมนู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พิเศษนะครับ เลยนะฮะว่าขั้นตอนการทำนี่ท่านผู้ชมเห็นแล้วโอ้โหท่านที่ชอบทานอาหารอีสานนะครับแบบประเภทแบบนี้นะฮะก็เรียกเป็นลาบนี่โอ้แน่นอนเลยอร่อยนะครับ
นี่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คืออันนี้สำเร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นะครับผมอ่ะชัดเจนเนาะ
นี่นะคะ
โอเคฮะขั้นตอนการทำเมนูที่เขาเรียกว่าอร่อยอร่อยถือว่าเป็นเมนูเด็ดของเรานะครับ
ค่ะ
ก็เห็นขั้นตอนการทำแล้วนะครับว่าน่าทานขนาดไหนนะครับเน้นความสะอาดเน้นความอร่อยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมบริการก็ยัง
ราคาอยู่ที่60 บาทจ้า
โอ้ 60 บาทเท่านั้นเอง
60 บาททุกเมนู ส่วนลาบเป็ดจะ70 บาทจ้ะ
โอ้ครับผมไป ฮะลาบเป็ด70 บาทนะครับสำหรับนี่ก็ราคาก็ถือว่าโอ้ผมว่าไม่แพงเลย
นี่ค่ะ
นะครับยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้สมัยแบบนี้โอ้เนี่ยถุงใหญ่ด้วย
60 บาทคืออิ่มเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> น่าซื้อไป
<laughs> นี่ค่ะ60
นะครับ
บาท
60 บาทอิ่มเลย
ค่ะ
นะครับบ้านเอื้อทรัพย์สยาม
ค่ะ
แน่นอนร้านลาบเอื้อทรัพย์ครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านที่ชมอยู่ตรงนี้ยังไงมีโอกาสครับ
ต่อไปก็คือต้มแซ่บค่ะ
ต่อไปจะเป็นต้มแซ่บนะอ้าวโชว์ให้เห็นอีกโชว์ให้เห็นอีกหนึ่งเมนูต้มแซ่บนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ฮะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นกระดูกหมูอ่อนๆอย่างนี้ค่ะ
เป็นอะไรบ้าง ครับ
นะคะ
กระดูกอ่อนๆที่ผ่านการ
ค่ะ
หมักแล้วอะไรแล้วทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นี่คือ70 บาทลูกค้าสั่งพิเศษนะจ๊ะนี่ค่ะ
โอ้70 บาทโอ้โหเธอเยอะจริงๆนะ
70 บาทนี่ค่ะ <laughs>
ราคานี้ไม่แพง
เยอะไหมเยอะไหมคะ
ผมว่าเยอะนะเยอะนะ
<laughs> เยอะเนาะ
เยอะมากนะ70 บาทตอนแรกผมเข้าใจว่าน่าจะสัก100-200อะไรประมาณนี้
ค่ะ อ๋อไม่ค่ะ70 บาทค่ะ
ไม่ 70 บาทเท่านั้นเองนะฮะ
นี่คือสั่งพิเศษค่ะ
ครับผมอ่ะดูกันนะฮะเมนูพิเศษตรงนี้
ส่วนน้ำปลาก็จะใช้น้ำปลาของตา
เป็นน้ำปลา
หอยนางรมนะคะจุ๋มจะใช้เป็นน้ำปลาแบบแท้เลย
เป็นน้ำปลาของแท้ 100%
แบบคุณภาพหน่อยค่ะ
ครับเราจะเน้นรสชาติ
มันจะช่วยชูรสค่ะคือเน้นความสะอาดเน้นความอร่อยค่ะ
ครับ อ๋อ ครับครับ โอ้ออกมาอย่างนี้แล้วนะฮะ นี่คือขั้นตอนให้ท่านผู้ชมเห็นกันจะๆไปเลยนะครับว่าขั้นตอนเนี่ยเขาทำกันยังไงไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนในการทำลาบเป็ดก็ดีขั้นตอนในทำต้มแซ่บก็ตามนี่กำลังทำต้มแซ่บอยู่เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะฮะ
ค่ะ แล้วก็จะใส่มะนาวนะคะ
ก็จะใส่มะนาว แล้วก็ ให้เห็นชัดๆกันนิดหนึ่งนะครับ
นี่ค่ะ
ร้าน ลาบ บ้านเอื้อทรัพย์
มะนาวก็จะใช้มะนาวลูกนะคะไม่ใช้มะนาวขวดค่ะใช้มะนาวสดทุกอย่างก็คือเน้นความสดสะอาดค่ะ
สดสะอาด อร่อย
ใช่จ้ะ
นะครับรับรองว่าที่นี่อร่อยแน่นอนถูกใจคอ
ค่ะ
สำหรับคนที่ชอบทานต้มแซ่บกระดูกอ่อนอย่างแน่นอนนะครับ
<laughs>
ร้าน เป็นร้านลาบของเราที่บอกขึ้นชื่อแล้วนะสำหรับบ้าน
ร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์ใช่ค่ะ
เอื้อ ทรัพย์นี่ถือว่าเป็นจริงๆขายมานานไหม
ที่จริงขายมานานแล้วค่ะเปิดอยู่ที่ถนนมโนภาสค่ะ
อ๋อครับ
เปิดเป็นร้านใหญ่แล้วเจอโควิดก็เลยนั่งทานไม่ได้ก็เลยต้องมาเปิดที่นี่อีกรอบ
ต้องย้ายกลับมาตรงนี้เจอโควิดเข้าไปแต่ตอนนี้ก็สบายใจหายห่วงที่ตลาดศรีมงคลนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมต้มแซ่บของเราเรียบร้อยไป อ้าวนี่กำลังตักฮะท่านผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามันน่าทานขนาดไหนนะฮะ
นี่ค่ะ70 บาท
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเพื่อให้
70 บาทคืออิ่มเลย คือตัวนี้ไม่ได้แบบทำโชว์นะคะคือทำให้ลูกค้าจริงๆค่ะ
คือ ลูกค้ารับแบบนี้จริงๆแบบนี้เลยเราไม่มีการโชว์ฮะอันนี้ของแท้ของจริง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปริมาณแบบนี้เลยเต็มๆแบบนี้เลย 70 บาทแบบนี้ได้อย่างนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาละนะครับ
คือ3 วันนี้ลูกค้าเดิมมาตลอดเลยค่ะ
ครับผมก็ติดใจในรสชาติแน่นอน
<laughs> ใช่ค่ะ
ร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์นะฮะ
ทั้งรสชาติแล้วก็คุณภาพแล้วก
มาก่อนเลย
็ปริมาณที่ว่า
ครับปริมาณ
ยุคนี้นะคะก็คือกินอิ่ม
กินอิ่มฮะราคากันเอง
ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับโอเคนะครับเอาละ เป็นขั้นตอนนะครับที่ให้ท่านได้รับทราบกันเขาเรียกว่าเราให้เห็นทุกขั้นตอนเลยละเอียดละออทุกอย่าง
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่ เคารพครับแหมแน่นอนวันนี้เราพาท่านมาพบกับเมนูพิเศษเยอะแยะมากมายแล้วก็ เป็นเมนูพิเศษสำหรับคนอีสานเลย <laughs> นั่นก็คือ ร้านอาหารหรือว่าร้านลาบบ้านเอื้อทรัพย์นะฮะซึ่งอยู่จังหวัดยโสธรแต่ว่าตอนนี้เจ้าของร้านนี่แหมเจ๊จุ๋มคุกใจดีใจดีนะครับมาเปิดร้านที่นี่มาที่ตลาดศรีมงคลนะฮะฉะนั้นก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตรงนี้นะครับอยากจะทานลาบนะครับทานต้มแซ่บทานต้มขมหรือจะทานก้อยอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อสักครู่เรา เราสาธิตวิธีการทำโชว์เมนูเด็ดๆให้ท่านได้ทานได้ชมได้เห็นว่ามันน่ารับประทานแค่ไหนนะฮะนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นลาบเป็ดก็ดีนะครับหรือจะเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนก็ตามนะครับแล้วก็ยังจะมีเมนูเด็ดๆอีกเยอะแยะมากมายหลายต่อหลายเมนูด้วยกันแต่วันนี้นะฮะเราคงจะให้ท่านได้เห็นแค่2เมนูเด็ดแค่นี้ก่อนเพราะว่าเวลาก็ค่อนข้างจะจำกัดพอสมควรเอาเป็นว่าฝากร้านอาหารหรือว่าร้าน อาหารอีสานลาบนะครับหรือว่าร้านบ้าน ลาบบ้านเอื้อทรัพย์นะฮะเอาไว้ตรงที่ตลาดศรีมงคลก่อนมีโอกาสแวะมาได้ที่นี่ครับร้านบ้านหรือว่าร้านลาบนะฮะบ้านเอื้อทรัพย์นะฮะของดีของพี่น้องชาวอีสานหรือว่าทุกท่านที่ชอบทานอาหารแบบอีสานต้องมากันที่นี่ที่ตลาดศรีมงคลนะครับท่านไม่ผิดหวังแน่นอนครับเราอยากจะบอกท่านนิดนึงว่าโปรโมชั่นพิเศษของตลาด ศรีมงคลนะครับถนนสุขุมวิทเลยบ้านเอื้ออาทรตะพงประมาณ300 เมตรตรงนี้เนี่ยเราโอกาสเปิดตลาดใหม่นะครับจัดรายการโปรโมชั่นพิเศษนะฮะนั่นก็คือยิ่งช็อปยิ่งได้ยิ่งจ่ายยิ่งคุ้มนะครับในรูปแบบของการจับแจกคูปองนะฮะมูลค่า50 บาท แล้วก็มีการจำหน่ายขายคูปองเงินสดนะครับมูลค่า200 บาทแต่ท่านซื้อคูปองเงินสด200 บาทท่านจะได้รับคูปองกลับไปให้นะฮะโดยทางตลาดศรีมงคลจะมอบเพิ่มนะครับมูลค่าให้เป็น250 บาทนะฮะแล้วก็ยังจะมีการลุ้นรับแจกของรางวัลในช่วงของนาทีทองนะครับรับโชคลุ้นโชคกันอีกครั้งหนึ่งโดยการใช้ คูปองนะครับสีเหลืองนะฮะซึ่งเป็นคูปองที่เราแจกให้กับ เจ้าของร้านค้าทุกๆร้านเลยนะฮะจะนำไปลุ้นรับโชคของรางวัลได้ที่ตลาดศรีมงคลฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีโอกาสแวะมาช็อปที่นี่รับรองว่ายิ่งช็อปยิ่งได้ยิ่งจ่ายยิ่งคุ้มแน่นอนสำหรับตลาดศรีมงคลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ